โอเค ก็สวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Adpetch Channel นะครับซึ่งช่องนี้นะฮะผมสร้างขึ้นมาใหม่ตอนนี้มีผู้ติดตามประมาณ10กว่าคนแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยเข้าไปกด Subscribe นะครับกดติดตาม ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ เป็นช่องใหม่นะครับเพิ่งทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับวันที่ 16 เมษายน ตอนนี้เที่ยงคืนนะครับ คือคืนของวันที่ 15 แหละผ่านมาเป็นวันที่ 16 แล้วเที่ยงคืนครึ่งนะครับตอนนี้ ไม่ได้มีอะไรมากครับก่อนนอนนะฮะ ก็นึกขึ้นนะครับว่า อยากเล่าประสบการณ์นะครับอยากเล่า ชีวิตตัวเองให้ทุกคนได้ฟังนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมอยู่หรือว่ามีผมเป็น FC หรือว่าไอดอลนะครับ ก็ อยากจะเล่าตรงนี้ทุกคนได้ฟังนะครับว่าชีวิตผมเนี่ยกลัว หรือก่อนว่า ก่อนจะมาถึงทุกวันนี้นะครับ มันผ่านอะไรมาบ้างนะฮะก็จริงๆเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าครอบครัวผมเนี่ย คือพ่อกับแม่ขายลอตเตอรี่มาตั้งแต่ประมาณ ผมยังเด็กๆอ่ะตั้งแต่โอ้โหย้อนกลับไปประมาณ20กว่าปีที่เขาขายมาผมเกิดใหม่ๆทุกคนเขาเริ่มขายลอตเตอรี่มาแบบแต่ว่าเขามาขายที่โคราชนะแบบขายมาเรื่อยๆตลอดเลยจนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่นะครับ อ่ะย้อนไปตอนที่ผมม.6 นะทุกคน ตอนนั้นนี่กำลังขึ้นมหาลัยนะจะขึ้นมหาลัยตอนนั้นผมเพิ่งเลิกกับแฟนใหม่ๆนะครับทุกคนก็ ขึ้นมหาลัยนะอันนี้เป็นชีวิตผมแล้วนะเข้าเรื่องนะเข้าเรื่องแล้วนะทุกคนโอเคนะครับ อันนี้ผมขอไม่คัดไม่อะไรนะพูดผิดอะไรผมขออภัยด้วยนะครับ ก็ตอนนั้นขึ้นมหาลัยใหม่ๆนะครับก็ ไปเรียน ตอนแรกผมติดโควต้าวิศวะที่ม.สารคามนะครับ คือมันมีผู้ชาย2คนนะตอนม.6 คือเขาเอาผู้ชายไงโควต้านั้นเขาเอาผู้ชายไงผู้ชายมีโควต้า2คน คือตอนนั้นอ่ะผมกับเพื่อนอีกคนนึงอ่ะ เพื่อนผมอยู่ ชื่อเค้กนะอยู่ห้อง1เกรดมันถึงผมอยู่ห้อง2นะครับ6/1กับ6/2มีผมผู้ชายคนนึงแล้วก็เพื่อนผมอีกคนละห้องนะเกรดถึงก็เลยได้ติดวิศวะ ที่มหาสารคามครับเป็นโควต้านะครับตอนนั้นไม่รู้เกรดเท่าไหร่เขาเอานะแต่ว่าเกรดถึง2คนนะผู้ชายม.6 โอเคก็ตอนนั้นก็ได้โควต้าไปนะครับก็ไปสรุปตัดชุดนู่นนี่นั่นไปประถมนิเทศไป ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมตัดสินใจครับไม่ได้ไป ไม่ได้ไปเรียนที่นั่นครับไม่ได้ไปศึกษาที่นั่นเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนหนองบัวลำพูนะทุกคนแต่ว่าบ้านผมเนี่ยมันสุดเขตหนองบัวไงนึกออกไหมสุดเขตหนองบัวซึ่งมันติดกับจังหวัดเลยเวลาผมเข้าเมืองผมต้องเข้าจังหวัดเลยไง ผมก็เลยตัดสินใจโอ้ขอเรียนจังหวัดเลยดีกว่าเพราะว่ามันจะอยู่ใกล้ๆบ้านเราด้วยขับรถไปมาขับมอเตอร์ไซค์ก็ยังได้เลยจังหวัดเลยมาบ้านเราอะไรเงี้ย60-70 กิโลชั่วโมงเดียวถึง ทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าจะมาเรียนที่เมืองเลยมาเรียนบัญชีนะครับทุกคนมาสมัครบัญชีตอนนั้นมันสมัครได้ไม่ต้องสอบอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่ามันเต็มนะทุกคนเพราะว่าผมมาช้าเกินไปนะครับ <coughs> ก็เลย เรียนการเงินนะครับซึ่งสาขาเปิดใหม่ปีนั้นปีแรกพอดีผมได้เป็นรุ่นแรกของการเงินนะครับ แต่ว่าก็ยังเรียนไม่จบตอนนั้นสอบกลางภาคหรือเปล่าไม่รู้อะก็ ตอนนั้นต้องบอกก่อนว่า ลอตเตอรี่นะครับ ช่วงนั้นปี57ผมนึกออกผมจำได้เลย ปี57เนี่ยรัฐบาลเขาให้ขายหวยเนี่ย80 บาททั้งที่ยี่ปัวเนี่ยเขาส่งลอตเตอรี่เนี่ยส่งลอตเตอรี่นะ80 กว่าบาท81 82 ขึ้นไปแล้วแต่ว่ารัฐบาลเขาให้ขายเนี่ย80 บาททุกคนมันเป็นกฎหมายมาใหม่มาตรา44ด้วย ซึ่ง พ่อกับแม่ผมต้องจำเป็นก็ต้องขายครับจำเป็นต้องขายขาดทุนนะทุกคน คือต้องบอกอย่างนี้ว่า คืออาชีพมันทำมาประมาณโอ้โหเราทำอาชีพนี้มาประมาณ 10-20 ปีอะถ้าจะให้เลิกมันเลิกยากทุกคน ถามว่าขาดทุนมันก็ขาดมันถามว่าอยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้ครับตอนนั้นพ่อผมติดลบไปหลายแสนมากต้องกู้เงินยืมเงินมาลงทุนกว่าจะฟื้นขึ้นมาได้นะครับโอ้โหช่วงนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจัดการยังไงนะ ให้พ่อค้าแม่ค้าปลีกขาย80 บาท แต่ว่า ยี่ปัวส่งมา80กว่าแล้วอ่ะทุกคน84 85ก็ยังมีอ่ะโหราคาตอนนี้อย่าพูดถึงเลย100กว่าทุกคน ก็ตอนนั้นนะมันสบจังหวะที่ผมก็ตัดสินใจ ทำเพจด้วยเหมือนกันก็ สร้างเพจมาใหม่ๆเหมือนกันตอนนั้นอกหักกับแฟนด้วย ทำเพจมาเพจหนึ่งชื่อเพจช่างมันนะฮะ ตอนนั้นปั่นเพจไปเรื่อยๆปั่นเพจไปเรื่อยๆจนถึงแสนไลค์ครับทุกคนจนมีคนเนี่ยทักมาถามซื้อเอ้ยเพจนี้ขายไหม ผมก็เลยนึก เขาถามมาซื้อประมาณตอนนั้น 12,000 หรือเปล่า ผมปั่นไปเรื่อยๆผมก็ใช้เงินเนี่ยลงโฆษณาบูธโฆษณาเรื่อยๆขอไม่เจาะลึกมากแล้วกัน ก็ผมขายไป 12,000 ได้กำไรมา 12,000 นะครับ ก็เลยตอนนั้นก็ หาเงินส่งตัวเองเรียนได้ตั้งแต่ ตอนนั้นเป็นต้นมาครับซึ่งตอนนั้นผมก็ตัดสินใจได้ ออกจากมหาลัยนะฮะซึ่งตอนนั้นพ่อส่งไม่ไหว แล้วตอนนั้นผมก็ผมออกดีกว่าผมออกมาขายลอตเตอรี่ช่วยพ่อกับแม่ดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นท้อมากทุกคน <laughs> ท้อจริงๆนะครับก็ ผมก็ทำเพจอยู่งี้ จนแบบว่ามีเพจหนึ่งครับชื่อเพจสายเมานะฮะ คือผมทำแล้วก็ขายทำแล้วก็ขายอย่างเงี้ยทำเรื่อยๆจนผมมีเพจหลักเพจหนึ่งเนี่ยเพจชื่อเพจว่าสายเมานะปกติโดยผมเนี่ยเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้ว ตั้งแต่ม.6 เทอม2อ่ะทุกคนจำได้ไหมม.6 เทอม2เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่า เวลามหาลัยเขาจะเอาเกรด5เทอมนะม.4 2 เทอมนะเทอม1เทอม2ม.5 เทอม1เทอม2แล้วก็ม.6 เทอม1ส่วนเทอม2เขาไม่เอาผมก็เลยไม่ได้ตั้งใจเรียนก็เลยเที่ยวนู่นนี่นั่นโอ้โหช่วงนั้นอกหักด้วยนะครับ ก็เลยทำเพจสายเมาขึ้นมา มันก็น่าจะเข้ากับเรามากที่สุดแล้วนะฮะ คอนเทนต์ก็จะเกี่ยวกับพวก คำคมอกหักเศร้าๆเกี่ยวกับเหล้ากับเบียร์อะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็ทำเพจเรื่อยๆทำเพจมาจนกระทั่งมีคนติดตามแบบว่า 500,000 600,000 ล้านหนึ่ง จนมีโฆษณาเข้ามาจนมีเอเจนซี่ติดต่องานเข้ามาว่าเอ้ยสนใจลงโฆษณากับเพจคุณ มีรายละเอียดยังไงบ้างตอนนั้นอะทุกคนผมรับเนี่ยรู้ไหมผมรับเท่าไหร่โพสต์ละ500 บาททุกคนคิดดูดิโพสต์ละ500 บาทเขาส่งข้อมูลมาให้ผมผมก็โพสต์ผมก็ได้เงินเฮ้ยมันได้เงินง่ายอย่างนี้เนี่ยหรอ ผมก็ โอ้ยจากเพจเราแบบว่ามันเป็นเพจแนวคำคมเนาะเหล้าเบียร์มันก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นโฆษณาอะไรนอกจากเป็นโฆษณาแอลกอฮอล์นะทุกคน ต่อมาผมก็อัพ rate ราคาตัวเองมาเรื่อยๆ จนกระทั่งแบบหลักพันหลักหมื่นตอนนี้จะหลักแสนแล้วนะครับตัวหนึ่งนะฮะวิดีโอตัวหนึ่งผมรับ อยู่ที่120,000นะทุกคน 120,000 บาทนะครับอันนี้ผมบอกราคาทุกคนเลยนะเพราะว่า ตอนนี้ผมไม่ได้รับแล้วมันผิดกฎหมายนะผมโดนปรับไปเรียบร้อยแล้วนะอย่ามาปรับผมซ้ำกันแล้วกันนะผมลบคลิปไปแล้ว <laughs> โอเคก็ ต่อมานะฮะ ผมเรียนไม่จบใช่ไหมที่เมืองเลยนะครับ ก็ได้มาย้ายมาที่โคราชนะครับมาพักที่แถวหัวทะเลโคราชนะ ก็มาพักที่หัวทะเลมาพักกับพ่อกับแม่มาขายลอตเตอรี่ช่วยแกเนาะปีต่อมาผมก็ตัดสินใจที่จะเรียนต่อนะครับก็คือซิ่วนั่นแหละทุกคนเรียนไม่จบที่เมืองเลยก็ซิ่วมาที่โคราช ซิ่วมาที่โคราชก็มาเรียนการตลาดนะ มาเรียนการตลาดโคราชโอ้โหชอบมากทุกคน เรียนการตลาดมีเพื่อนเยอะมาก สาวสวยมากนะครับเพื่อนๆมีแต่คนน่ารักมากนะฮะ เด็กโคราชมีแต่คนแบบจำๆทั้งนั้นเลย <laughs> โอเคครับทุกคนเข้าเรื่องกันก่อนดีกว่านะฮะ ก่อนจะไปมากกว่านี้นะฮะ โอเคก็ พอมาถึงสักพักนะทุกคนผมก็เรียนไม่จบนะเพราะว่า เรื่องการทำงานของผมเนี่ยมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะเกี่ยวกับเรื่องเพจ กับโฆษณานู่นนี่นั่นผมไม่มีเวลาที่จะไปทำงานส่งอาจารย์ แม้กระทั่งแบบตื่นไปเรียนอะไรเงี้ย ทำงานดึกอะไรเงี้ยมันตื่นไม่ไหวแล้วก็คือจัดแจงเวลาไม่ได้จนต้องออกจากมหาลัยอ่ะทุกคน ผมก็เลยตัดสินใจออกจากมหาลัยนะตอนนั้น ก็เลยแบบว่ารับโฆษณา มาเรื่อยๆจนกระทั่งแบบ มันก็ทำหลายอย่างอะนะผมไม่รู้จะเล่ายังไง คือจริงๆระหว่างที่ผมทำเพจอยู่อะรับโฆษณาด้วย ผมก็ทำแบรนด์เป็นครีมทาผิวนะ ผมก็ทำมาด้วยครีมทาผิวก็ทำขายของออนไลน์ทั่วไปตอนนั้น คบกับแฟนใหม่นะคบกับแฟนใหม่ช่วง ช่วยกันทำมาหากินนะช่วงนั้น ก็ดิ้นรนกันมาทุกวันนี้นะฮะก็ หลายอย่างครับ จนตอนนี้นะ ก็ โอ้ยหลายอย่างอะผมจะเล่ายังไงดีวะนึกไม่ออก <laughs> เอาเป็นว่า คือตอนนี้ผมรับโฆษณาไม่ได้นะทุกคน ตอนนั้นอะย้อนกลับไปตอนที่ผมซิ่วที่ผมออกจากราชภัฏโคราชนะครับ ก็ตอนนั้นผมได้ทำเว็บไซต์ข่าวนะครับ ก็ชื่อว่ามันเป็นข่าวสำหรับแบบว่า Facebook Instant Article ก็คือเป็นบทความทันใจของ Facebook ที่ขึ้นมาใหม่นะ ผมก็ทำตอนนั้นทำรายได้เนี่ยประมาณ150,000นะสูงสุด 150,000 ต่อเดือนนะครับ มันก็พอได้อยู่เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็ทำอะไรอ่ะทุกคน ไม่นึกไม่ออกว่ะ <laughs> ทำอะไรนึกช่วยหน่อยดิ คือจริงๆอ่ะผมรับทั้งโฆษณาทั้งเพจสายเมาทั้งเพจอื่นๆที่ผมมีอยู่นะฮะซึ่งเพจอื่นเนี่ยก็เป็นคอนเทนต์เพจนะผมไม่ได้ไปออกหน้าออกตาอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากมันจะออกที่สายเมา แล้วก็มาทำรายการไง ทำรายการแล้วก็มีโฆษณาเข้ามาก็ได้เงินรายเดือนก็เป็นแสนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้จนกระทั่งมาขุดบิตคอยน์นะทุกคนคือเงินที่ผมได้มาทั้งหมดผมมาลงทุนใส่บิตคอยน์นะ ลงทุนขุดเหมืองนะฮะซื้อเหมืองซื้อการ์ดจอมาประกอบหรือว่าซื้อแบบเป็นชุดมาประกอบนะครับ ก็ลงทุนนู่นนี่นั่นตอนนี้16เครื่องแล้วนะครับตอนนี้ทำรายได้ให้ผมอยู่ประมาณ 500,000 ถึง 600,000 ต่อเดือนนะครับอันนี้ก็คือ ขุดบิตคอยน์นะครับทุกคนก็คือคริปโตเคอเรนซีนะถ้าใคร อยากรู้ว่าบิตคอยน์คืออะไรนะเข้าไปพิมพ์ใน YouTube นะครับมีคนสอนเยอะแยะมากมายมีคนให้ความรู้เยอะแยะมากมายนะผมขอไม่สอนตรงนี้ขอข้ามไปตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ คือตอนนี้ผมขุดบิตคอยน์อยู่ซึ่งเป็นเหมืองที่ผม คือจากที่ผมไม่รู้การ์ดจอไม่รู้เกี่ยวกับอะไรกับคอมนะจนตอนนี้ผมรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคอมเกือบทุกอย่างก็แล้วกันเวลาคอมมีปัญหาคอมดับคอม restart เครื่องมีปัญหาการ์ดจอใบไหนไม่ทำงานผมแก้ปัญหาได้หมดผมทำได้หมดนะครับ อันไหนพังอันไหนรู้หมดรู้ทุกจุดนะฮะตอนนี้ผมขุดมาประมาณ3เดือนแล้วก็ได้ประมาณ เกือบ2ล้านแล้วนะทุกคนมันได้ประมาณ 5-6 แสนอ่ะ ก็ประมาณนี้แต่ตอนนี้ผมประกาศขายแล้วประกาศขายที่8ล้านนะครับเหมืองถ้าใครสนใจก็สามารถ ทักเข้ามาซื้อได้นะครับหรือว่าโทรมา091 8285907 ได้นะครับทุกคน โอเคนะ ผมขายที่ 8 ล้านนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ รายเดือนเดือนละ 5-6 แสนนะฮะจ่ายค่าไฟประมาณ 60,000 ต่อเดือนนะทุกคน ก็ ต้องบอกก่อนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะทุกคน ก่อนที่จะลงทุนเนี่ยควรศึกษาให้ดีนะฮะ ก็ประมาณนี้ทุกคน เรื่องชีวิตผมจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะกว่านี้นะ ผมขอรวบรัดตัดตอนประมาณนี้ก็แล้วกัน เรื่องการเรียนผมตอนนี้ก็ยังเรียนไม่จบนะ ตอนนี้ซิ่วอยู่ ซึ่งโอ้โหตอนนี้โควิดด้วยนะ เรียนลำบากด้วย ผมคิดว่า ผมคงไม่เรียนต่อไปแล้วเสียเวลานะ ออกมาหาความรู้หาประสบการณ์ตัวเองดีกว่า ผมจะฝากบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครที่เรียนจบใหม่ๆนะ ที่ได้ประสบการณ์ไม่ใช่เลย ที่ได้ฝึกประสบการณ์นะครับ ที่กำลังฝึกประสบการณ์อยู่ หรือว่า ตอนนั้นเนี่ยกำลังหางานหานู่นนี่นั่นอยู่ ไม่จำเป็นนะ ผมบอกก่อนเลยว่าคุณอย่านึกถึงว่าเอ้ยงานไหนเหมาะกับเรางานไหน มันให้เงินเราเยอะ งานไหนที่มัน ให้เงินเดือนสูงๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปนึกถึงตอนนั้น ผมอยากบอกว่าหลังจากที่เราเรียนจบเนี่ยประมาณ 2-3 ปีเนี่ยควรเก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ประมาณนั้นคุณก็จะอายุประมาณ 25-26 แล้วนะ เรียนจบ 22 ใช่ไหมเรียนจบ 22 23 ใช่ไหม25 26 เนี่ย ระหว่าง 23 24 25 26 เนี่ยคุณเก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดนะ คุณจะได้เปรียบทุกคนมากเลยนะครับ คือจริงๆอ่ะเรียนจบมาผมถามเพื่อนบางคนนะว่า เรียนจบมามึงได้อะไรบ้าง บางทีการตลาดมันมีทฤษฎีนู่นนี่นั่นนะ การขายไอ อะไรอะ SWOT คืออะไรมันยังไม่รู้เลยทุกคน SWOT คืออะไรยังไม่รู้เลยแผนธุรกิจมันทำเป็นไหมทุกคนก็ยังทำไม่เป็น มาดูผมตอนนี้เดี๋ยผมยังศึกษา ผมว่าคือ ต้องบอกอย่างนี้ว่า ข้างนอกอะตอนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็น Google YouTube ทุกอย่างเขามีสอนมากกว่าที่มหาลัยเขาสอนแล้วนะทุกคนมันมีเยอะกว่านั้นอีกนะ ทุกคนลองออกมาค้นคว้าดู ผมไม่ได้แนะนำให้ทุกคนไม่เรียนนะ แต่ว่าถ้าใครได้เรียนแล้วก็เรียนไปนะครับ อันนี้สำหรับผมนะ ผมว่าการที่เราเรียนนะตอนนี้มันเสียเวลามากเลย อยู่ที่ว่าใครจะเอาทฤษฎีนั้นมาใช้ ในทางปฏิบัติ ต่อยอดได้แค่ไหนนะครับทุกคน จริงๆมันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าสำหรับผมผมว่ามันเสียเวลานะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะทุกคน ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็พูดอะไรผิดขัดข้องอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะช่อง YouTube ใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์กินเที่ยวนู่นนี่นั่นลงในช่องนี้นะครับ อาจจะได้แค่กินนะช่วงนี้เพราะว่าไปเที่ยวไหนไม่ได้ทุกคนกลัวโควิดนะครับ ตอนนี้ ระบาดหนักมาก ตอนนี้โคราชนะครับ เป็น พื้นที่สีแดงแล้วนะ ก็ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านนะทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับทุกคน บ๊ายบาย